สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง I Love You นะคะ วันนี้เลิฟก็จะมี แอปพลิเคชันหนึ่งมาแนะนำนะคะ เป็นแอปพลิเคชัน IG นะคะ ในโทรศัพท์ของเราก็จะมารีวิวในโทรศัพท์ของเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังโหลด Free Fire อยู่นะคะ นั่นก็คือมีกล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องถ่ายรูปก็ ค้นหาด้วยเสียงแล้วก็นาฬิกาแล้วก็บันทึกเสียงแล้วก็วิทยุแล้วก็เครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็ไฟเดอร์ที่ปลอดภัย ไฟล์ส่วนตัวแล้วก็ AIS นั่นคือซิมนะคะ แล้วก็เกม Minecraft เป็นรูปช้างนะคะ แล้วก็เฟซแล้วก็ Free Fire Booyah นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็เป็น Google นะคะ ก็ไม่ได้ใช้อะไร ก็เป็นแผนที่แล้วก็เป็น Messenger แล้วก็ Free Fire ใช่แล้วก็ Minecraft แล้วก็ที่ถ่ายคลิปนะคะที่อัดวิดีโอแล้วก็ที่ดูฝนฟ้าอากาศนะคะ ฝนฟ้าอากาศเราจะดูยังไงเราก็ต้องดู ในนี้ใช่แล้ว เราจะดูยังไงเราก็ต้องดูในนี้ แล้วก็ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ IG นะคะฟิลเตอร์ IG ทุกคน เพิ่งโหลดมาฟิลเตอร์ IG คนมาดู เข้าสู่ระบบด้วยเฟซนะคะ ใช่ ก็จะมี เฮ้ย เราเปิดบลูทูธไหมเหรอ เร็วมากๆ ปิดบลูทูธ ปิดบลูทูธอ้าว บอกว่าปิดบลูทูธแล้ว ชื่อของเราชื่อกมลลักษณ์จันทเนศนะคะ คือ อยากได้กล้อง IG มากๆเลยไปโหลดมาซะเลย ก็คนมันอยากได้เนาะสตอรี่ของ มีไข่มุกด้วย วิดีจัง คน ใช่ ใครวะ อ๋อ มีใครวะ ฮักอายหลายเด้อ ใครอะ แพน อ๋อแพน เพื่อนเรานะคะ สุชานันท์อุ้ย วีว่าวาวา ไม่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 ชอบไม่ชอบ เอ้ยดูดิฟิลเตอร์ IG สวยเนาะ ดูดู ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหม มันดังมาก เอ้ย ทศโกล สลิวินน้องอินเตอร์ อินเตอร์ลุงระดา พี่วินนะจ๊ะทุกคน ตรงใจ อยากจะมีเธอในใจ เร็วเกินไป เดินตรงใจที่มี ยากยาก คิดอะไร คิดไม่อะไร เพนเกเซอารา หมดจะบ้าเออ อ่ะฮะ ต้องกลับกล้องแบบนี้ ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ ต้องไปค้นหา นี่ IGTV ไม่ใช่ไม่ได้อยากจะ นะคะท่องเที่ยวสไตล์ DIY และกีฬาความงาม ไม่ได้อยากจะดูสั้นกันหน่อย ทุกคนต้องไปหาฟิลเตอร์ IG ที่ไหน ฟิล เตอร์ แล้วเขาไปหาฟิลเตอร์มาจาก ลงรูปด้วย แล้วเราลอง โพส มีแต่คนดันๆนะทุกคนอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ บ๊ายบายค่ะ